จงเชื่อในตัวเองและเชื่อคำว่าจังหวะของชีวิต หลายคนค่ะกำลังเดินตามความฝันของตัวเอง และอาจมีบางคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ซึ่งบางคนก็สำเร็จเร็ว บางคนก็สำเร็จช้า หรือบางคนอาจจะยังไม่สำเร็จ ดูคนนี้สิเพิ่งทำแค่ไม่กี่ปีก็สำเร็จแล้ว ดูคนนั้นสิทำตั้งนานแล้วยังไม่สำเร็จเลย ในขณะที่เรามองคนอื่นที่กำลังวิ่งอยู่บนลู่ของเขา จนบางครั้งเราก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครต่อใคร จนทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าลูกเกดอยากให้ลองคิดอีกมุมนึงค่ะว่าทุกคนล้วนเกิดและเติบโตมาไม่เหมือนกัน สภาพแวดล้อม คนรอบข้าง สังคม สิ่งต่างๆที่เจอล้วนหล่อหลอมให้เรามีนิสัยใจคอ ความรัก ความชอบแตกต่างกันออกไป ทุกคนล้วนมีความสามารถและความถนัดที่ไม่เหมือนกันค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะให้ทุกคนรู้นั่นก็คือ จังหวะชีวิตของคนเราไม่เท่ากันค่ะ แม้ว่าเราจะรู้จักตัวเองดีแค่ไหน แต่เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า จังหวะชีวิตที่ใช่และเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันจะมาตอนไหน ฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราควรทำนั้นก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ หาความรู้ใหม่ๆ และพัฒนา skill ของตัวเอง 2 ค่ะ เปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นปล่อยวาง และยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น 3 ค่ะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ดีที่สุด หรือเป็นเหมือนคนอื่นๆ แค่มั่นใจในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แล้วเดินไปอย่างมั่นใจ วันหนึ่งจังหวะชีวิตที่ใช่จะเป็นของเราค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ